สวัสดีครับ EP 67 สอนลูกให้สร้างนิสัยพึ่งพาตัวเอง แบบขงจื้อ ขงจื้อสอนวิธีจับปลาดีกว่าให้ปลาไว้กิน อย่าเกียจคร้านการเร่ง เรียนอุตสาหมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน จะตกถิ่นฐานใดคงไม่แค้น ถึงยากแค้นก็พออย่างประทังตนซินแสการเงินชอบคติพจน์นี้มาก การเก็บเงิน การส่งมอบทรัพย์สินให้บุตรหลานก็ยิ่งดี ส่วนให้การศึกษาเพื่อมีความรู้ เป็นส่วนที่ลูกต้องนำตัวไป ไม่ทราบว่าคุณเห็นเป็นเช่นไร การให้เงินทองทรัพย์สินที่มีอยู่โดยไม่มีความรู้ไม่คิดหาเพิ่มเติม ไม่สามารถทำให้ทรัพย์สินเพิ่มเติมมากขึ้น เงินก็ย่อมหมด ส่วนการที่มีความรู้เพื่อไปทำงานหารายได้หาความรู้ความสามารถที่รักและชอบถนัดก็สามารถหาทรัพย์มาเพิ่มด้วยความมานะขยันบากเพียร แนวคิดของซินแสการเงินที่ยึดถือมาตลอดในการหารายได้ เพิ่มเติมว่า งานที่ทำนั้นต้องไม่เบียดเบียนเอาเปรียบคนอื่น งานนั้นต้องไม่เป็นโทษกับคนอื่น งานนั้นต้องไม่ผิดศีลธรรมจรรยาบรรณและที่สำคัญคือกฎหมายที่เขาบัญญัติไว้ งานนั้นต้องเป็นประโยชน์ทั้งเราและเขา ถ้าจะรวยแล้วต้องทุจริตทำผิด ไม่เอาแน่นอนทำแล้วสงบสุขมีความเจริญทั้งเราและสังคม งานนั้นทำแล้วเราสบายใจ ให้ความรู้ใช้ความรู้ความสามารถได้ดี ให้เงินถ้าหาไม่เป็นใช้หมดแน่ ให้วิธีการตั้งตัวหาเงินได้มีเงินแน่ ถ้าเก็บเงินและลงทุนเป็น ในความเห็นเนี่ยซินแสการเงินเน้นมากๆเลยก็คือในเรื่องความสุจริตและทำดีหาเงินอย่างถูกกฎหมายและไม่เบียดเบียนคนอื่น ซึ่งยากมากในยุคปัจจุบันที่จะทำแบบนี้แล้วรวยเร็วรวยยาว ต้องอาศัยวิสาหะและความตระหนักความพอเพียง จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยในความคิดเห็นและมุมมองของซินแสการเงินเองก็คือคุณธรรมความรับผิดชอบต่อตัวเองอย่างสุภาพชน ไม่ว่าจะต้องมีการคำถามหรือมีความคิดวิเคราะห์อย่าสับสนสอนลูกนะครับ ในเรื่องของการกล้าที่จะยอมรับสิ่งที่ไม่ถูก หรือสิ่งที่ไม่รู้ และก็เปิดใจให้ความเคารพสามารถเรียนรู้จากทุกๆคน เปิดใจให้ความเคารพต่อความคิดเห็นของคนอื่นทำหน้าที่ของตัวเองตามวัยเรียนมัธยมเรียนประถมเรียนอนุบาลหรือเรียนมหาลัยหรือเรียนในต่างประเทศก็เหมือนกันเราต้องรู้หน้าที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ก่อนที่จะเรียกร้องสิทธิหรือให้คนมาคอยช่วยเหลืออดทนและไม่ย่อท้อเป็นรากฐานที่จะทำให้ชีวิตแข็งแกร่งควบคุมตนเองให้เป็นคนดีอย่าปรารถนา เอาเปรียบคนอื่น เพราะฉะนั้นสอนลูกให้รักตัวเองมากๆ เป็นหลักก่อนที่จะไปรักคนอื่น หรือทุ่มเทให้กับคนอื่น หันมาดูตัวเองก่อนทำให้ดีที่สุดในจุดที่ยืนและความสามารถศักยภาพที่ตัวเองมีสำคัญที่สุด ลูกต้องมีสติในทุกการกระทำและคิดเสมอว่าผลกระทบคืออะไร ก่อนพูดก่อนทำสำคัญคือควบคุมอารมณ์ และมีสัญชาตญาณที่เป็นสายกลาง เพื่อลดและการนำปัญหา